เรียน ดร.วรพงษ์ โล่ห์ไพศาลกฤช ผม นาย Chaianan Chonpairot นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธา วันนี้ผมจะมานำเสนอรายงานสหกิจศึกษา หัวข้อเรื่องการติดตั้งโครงสร้างเหล็ก สถานประกอบการที่สหกิจศึกษา บริษัท NSI Corporation Thailand จำกัด ได้ก่อตั้งเมื่อ 27 มิถุนายน 2559 โดยคุณมนัส สัจจาสัง แรกเริ่มจดทะเบียนเป็นบริษัทค้าอะไหล่ เครื่องมือเครื่องใช้ และอุปกรณ์บำบัดน้ำเสีย จากนั้นได้ร่วมดำเนินการกับคุณคงพิพัฒน์ ทำดี เปลี่ยนโครงสร้างบริษัทเป็นบริษัทให้บริการทางด้านก่อสร้าง โดยมีบริษัทย่อยในเครือเพื่อรับก่อสร้างโดยเฉพาะคือบริษัท GN Home Building จำกัด ในปัจจุบันทางบริษัทให้บริการเกี่ยวกับการก่อสร้างต่อเติม และซ่อมแซมอาคารโดยมีทีมงานที่มากด้วยประสบการณ์ และเน้นย้ำเรื่องการทำงานให้ได้มาตรฐานก่อสร้าง รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ลูกค้าคงความมั่นใจในบริษัท โครงสร้างองค์กรของบริษัทแสดงดังภาพต่อไปนี้ วัตถุประสงค์ของโครงงานสหกิจ 1. เพื่อศึกษาขั้นตอนการก่อสร้างอาคารโครงสร้างเหล็ก เรียนรู้การวางแผน การควบคุมงาน การตรวจสอบความถูกต้องของการปฏิบัติงาน 2. เพื่อนำความรู้ด้านทฤษฎีมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานจริง 3. เพื่อทำให้เกิดกระบวนการคิด และการวางแผนในการทำงานอย่างเป็นระบบ 4. เพื่อให้เกิดกระบวนการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเป็นระบบ และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบเขตการศึกษา ศึกษางานอยู่ที่บริษัท NSI Corporation Thailand จำกัด ศึกษาโครงการก่อสร้างอาคารโครงสร้างเหล็กขนาด 2 ชั้น ร้านไรซ์เบอร์รี่ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับโครงงานสหกิจศึกษา ประกอบไปด้วย 7 หัวข้อดังภาพต่อไปนี้ วิธีการดำเนินโครงงานสหกิจศึกษา 1. ศึกษาขั้นตอนการติดตั้งโครงสร้างเหล็ก 2. วางแผนการปฏิบัติงานติดตั้งโครงสร้างเหล็ก 3. ดำเนินการติดตั้งโครงสร้างเหล็ก 1. ศึกษาขั้นตอนการติดตั้งโครงสร้างเหล็ก โดยลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่ามีการปรับหน้าดินเรียบร้อยแล้ว จากนั้นศึกษาแบบการก่อสร้างโครงสร้างเหล็ก ประกอบไปด้วยผังตำแหน่งการวางแผ่นปิดหัวเสา แบบขยายฐานราก ผังตำแหน่งติดตั้งโครงสร้างเหล็ก พื้น คาน และเสา แบบขยายโครงสร้างพื้นชั้นสอง ผังตำแหน่งโครงสร้างหลังคา ผังโครงหลังคา และสัญลักษณ์การเชื่อม ตารางแสดงรายการประกอบแบบและข้อกำหนดของวัสดุ ดังตารางต่อไปนี้ 2. การวางแผนการปฏิบัติงานติดตั้งโครงสร้างเหล็ก ตามขั้นตอนต่อไปนี้ 1. ศึกษาข้อกำหนดและวิธีการติดตั้งโครงสร้างเหล็กสัปดาห์ที่ 1 ของเดือนที่ 1 2. ตั้งเป้าหมายและจุดประสงค์ สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนที่ 1 3. ศึกษาแบบและวิธีการดำเนินการ สัปดาห์ที่ 3 ถึงสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนที่ 1 4. ดำเนินการติดตั้งโครงสร้างเหล็ก เดือนที่ 2 ถึงสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนที่ 3 5. ตรวจสอบและประเมินผลสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนที่ 3 6. สรุปข้อมูลเพื่อนำมาทำรายงานสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนที่ 3 7. จัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานสัปดาห์ที่ 1 ถึงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนที่ 4 8. นำเสนอผลการดำเนินงานสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนสุดท้าย 3. ดำเนินการติดตั้งโครงสร้างเหล็ก 1. ดำเนินการติดตั้งแผ่นเหล็กปิดหัวเสา 2. ติดตั้งเสาเหล็ก 3. ติดตั้งคานเหล็ก 4. ติดตั้งโครงพื้นเหล็ก 5. ติดตั้งโครงสร้างหลังคาเหล็ก ผลการดำเนินโครงงานสหกิจศึกษา แสดงภาพก่อนและหลังติดตั้งดังต่อไปนี้ 1. ผลการดำเนินการติดตั้งโครงสร้างเสาเหล็ก 2. ผลการดำเนินการติดตั้งโครงสร้างคานเหล็ก หลังคาเหล็ก และ 5 ผลการดำเนินการองค์ประกอบโดยรวม สรุปผลและข้อเสนอแนะ โครงงานสหกิจศึกษา สรุปหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายขณะสหกิจศึกษา 1. ได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบอาคารและควบคุมการก่อสร้างให้ได้ตามแบบที่กำหนด เช่น การตรวจสอบระยะในการติดตั้งโครงสร้างเหล็ก ตรวจสอบงานปูน 2. ได้รับมอบหมายให้ควบคุมงานก่อสร้างให้เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนด เช่น ควบคุมงาน 3. ได้รับมอบหมายให้ถอดแบบโครงสร้างเหล็กและสั่งของตามที่ถอดแบบ นี่นะครับก็จะเป็นภาพขณะสหกิจ สรุปผลการดำเนินงาน จากการดำเนินการติดตั้งอาคารโครงสร้างเหล็กขนาด 2 ชั้น ครั้งนี้สามารถลดระยะเวลาในการก่อสร้างได้เป็นอย่างมาก โดยใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณ 6 เดือน ทำให้มีความรวดเร็วในการดำเนินการ โครงสร้างอาคารมีความคงทนและได้มาตรฐาน สามารถยืดอายุการใช้งานได้มากยิ่งขึ้น และสามารถสรุปผลการดำเนินงานได้ดังต่อไปนี้ 1. สามารถทราบขั้นตอนก่อสร้างอาคารโครงสร้างเหล็ก การวางแผน การควบคุมงานและการตรวจสอบความถูกต้อง 2. สามารถประยุกต์ใช้ทฤษฎีเข้ากับการปฏิบัติงานจริงได้ 3. สามารถถ่ายทอดประสบการณ์ให้แก่ผู้สนใจได้ 4. สามารถทราบกระบวนการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเป็นระบบ การที่ข้าพเจ้าได้เข้ามาปฏิบัติงานสหกิจศึกษา ณ บริษัท NSI Corporation Thailand จำกัด ข้าพเจ้าขอขอบคุณคุณพงษ์พิพัฒน์ ธรรมดี ผู้จัดการโครงการ และคุณมนัส สัจจาสัง วิศวกรโครงสร้าง ที่ได้ให้ความรู้และคำแนะนำด้านการปฏิบัติงาน และประสบการณ์ในการทำงานจริง ผมขอจบการนำเสนอโครงงานสหกิจศึกษาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ